มาเบิงกันที่จังหวัดอุบลราชธานีครับ เพิ่นก็ได้มีการเตรียมความพร้อมครับ เปิดด่านปากแซงครับอำเภอนาตาล เพื่อเพิ่มช่องทางทางการค้า และก็กระตุ้นเศรษฐกิจหลังโควิด-19 ระลอกใหม่ดีขึ้นครับ มาเบิงกันที่จังหวัดอุบลราชธานีครับ เพิ่นก็ได้มีการเตรียมความพร้อมครับ เปิดด่านปากแซงครับอำเภอนาตาล เพื่อเพิ่มช่องทางทางการค้า และก็กระตุ้นเศรษฐกิจหลังโควิด-19 ระลอกใหม่ดีขึ้นครับ ครับหลังจากที่คณะรัฐมนตรีครับเห็นชอบให้มีการเปิดด่านชายแดนไทยลาวตามข้อเรียกร้องครับของภาคเอกชน เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด-19 เริ่มดีขึ้น และขณะนี้ครับก็มีการฉีดวัคซีนป้องกันโควิดทำให้ประชาชนนี่เกิดความมั่นใจ และกิจกรรมทางเศรษฐกิจนี่ก็เริ่มฟื้นตัวดีขึ้น ประชาชนมีความต้องการบริโภคสินค้าจำนวนมากขึ้น ซึ่งจะส่งผลดีครับต่อการค้าขายตามแนวชายแดนไทยลาวไปยังประเทศเพื่อนบ้าน คาดว่าครับจะขยายโตอยู่ที่ 3-6% มูลค่าครับอยู่ที่ 1,358,000 ล้านบาท แต่ยังมีการคุมเข้มนะครับตรวจมาตรการคุมเข้มป้องกันโควิดอย่างเข้มงวด โดยด่านครับที่จะทำการเปิดมีจำนวน 3 จุดครับ ได้แก่ด่านครับบ้านปากแซงอำเภอนาตาลจังหวัดอุบลราชธานี และก็ด่านเชียงคานอำเภอเชียงคานจังหวัดเลย และก็ด่านท่าเรือหายโศกจังหวัดหนองคายครับสำหรับจังหวัดอุบลราชธานีนี่เพิ่นก็มีความพร้อมในการเปิดด่านถาวรบ้านปากแซงอำเภอนาตาลจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งถือว่าเป็นด่านที่มีความสำคัญหลายครับ โดยมีปริมาณคนผ่านเข้าออกจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวมายังประเทศไทยเนี่ยเฉลี่ยมือละ 60-80 คนต่อมือ และเดินทางจากประเทศไทยข้ามไปสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเฉลี่ย 50 คนต่อมือครับรวมไปถึงครับมีการขนส่งสินค้าทางเกษตร และสินค้าอุปโภคบริโภค นอกจากนี้ครับยังจะมีโครงการที่จะก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 6 ระหว่างครับอำเภอนาตาลจังหวัดอุบลราชธานี กับเมืองละครเพ่งแขวงสาละวันสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ให้เป็นช่องทางเข้าออกประเทศอีกหนึ่งจุดด้วยครับ ขณะที่นางจำปีคุณพาทีผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 3 ตำบลพะล้านอำเภอนาตาลจังหวัดอุบลราชธานี เพิ่นได้บอกว่าครับเห็นด้วยครับกับที่รัฐบาลเนี่ยเห็นความสำคัญของการเปิดด่านถาวรบ้านปากแซงเนื่องจากประชาชนในพื้นที่มีอาชีพขับเรือรับจ้าง อาชีพหาปลาในแม่น้ำโขงและอาชีพรับจ้างทั่วไป ซึ่งจะทำให้นี่ประชาชนมีรายได้เพิ่มมากขึ้นครับ ส่วนของการป้องกันโควิดนั่นก็จะมีการตรวจอย่างเข้มงวด และก็มีการรักษาตามมาตรการของสบคอย่างเข้มงวดเช่นเดียวกัน ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 3 คุณจำปีคุณพาทีครับ
ค่ะตามที่ดิฉันได้อยู่ในพื้นที่ของด่านตม.ปากแซงค่ะดิฉันมีความคิดเห็นว่าเห็นด้วยในการเปิดด่านค่ะเนื่องจากว่าพี่น้อง ชาวบ้านค่ะที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เขาประกอบการทำมาหากินอยู่ในท่าเรือค่ะเนื่องจากว่าชุมชนเรามีเรือโดยสารข้ามฟากแล้วก็มีรถยนต์รับจ้างมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ค่ะเป็นกรรมกรค่ะประกอบการทำมาหากินอยู่ที่นั่น ค่ะจะได้มีรายได้ส่งเสริมในครอบครัว ค่ะแล้วก็ ในส่วนของชาวลาวที่จะข้ามมาเราจะต้องใช้มาตรการผ่านจุดคัดกรองค่ะผ่านจุดคัดกรอง วัดอุณหภูมิค่ะเว้นระยะห่างสวมแมสล้างมือบ่อยๆล้างมือ ค่ะ เราจะต้องใช้มาตรการอย่างเคร่งครัด ค่ะในเมื่อมี พี่น้องประชาชนลาวที่ข้ามสัญจรไปมาค่ะจะให้ผ่านช่องทางเดียว ก็คือ ออกทางเดียวเข้าทางเดียว ค่ะเพื่อในการเฝ้าระวังในการป้องกันโควิด-19 ค่ะ